แชมป์ทำอะไรครับ
แชมป์กำลังเล่นป๊อบอิทไฟฟ้าครับ
ทำให้แม่ดูหน่อย
Welcome to the push game.
แป๊บหนึ่งนะ เอาเลย
Level 2.
อ่ะ
Level 3.
เก่งมาก
Level 4.
เก่งครับ
Level 5.
เก่งมาก
Level 6.
เก่งครับ
Level 7.
โอ้มือเร็วมาก
Level 8.